สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ดร.กริช ได้พูดไว้ดังนี้ครับ บ้านกกอกเงียบหายไปจากกระแสสื่อ กระแสหลักนานพอสมควร แต่ตอนนี้เริ่มมีกระแสขึ้นมาอีก ตอนที่จะต้องย้ายปู่ไปที่แห่งใหม่อีกจังหวัดหนึ่ง แบ่งพ่อปู่เป็นช่วงๆ ย้ายไปภายในวันเดียวจบสิ้นกระบวนท่า จะวิเคราะห์ว่าคนมาหาลุงพลเพื่ออะไร ไปจากลุงพลเพราะอะไร จากประสบการณ์ที่ได้พูดคุยกับยูทูบเบอร์กกอก คนที่มาหาลุงพลในช่วงแรกเพื่ออะไร มีทนายษิทรา หมอปลา อุ๊บวิริยะ มียูทูบเบอร์อีกเยอะแยะมากมาย มาเพื่ออะไรไม่รู้ แต่วิเคราะห์ว่าการที่ไปหาลุงพลหนึ่งสงสารเห็นว่าลุงพลเป็นแพะ ไปให้กำลังใจ 2. ไปเพื่อสร้างกระแส ให้ลุงพลโด่งดัง เกาะกระแสกันไป วินวินทั้งคู่ รวมทั้งช่องทีวีต่างๆ 3. มาเพื่อเกาะกระแสล้วนๆ ตอนที่ลุงพลดังแล้ว หลังจากที่พักหนึ่งลุงพลขึ้นสู่จุดสูงสุด ก็ถึงจุดที่ดิ่งลงมา คนเหล่านี้จากลุงพลไปเพราะอะไร ต้องไปถามเขาเอง 1. ลุงพลไม่ดี เอาแต่ใจตัวเอง 2. ลุงพลแข็งข้อ ลุงพลไม่ยอมเป็นหุ่นเชิด 3. ลุงพลหมดประโยชน์แล้ว เท่าที่สอบถามมาตอนนี้ลุงพลอยู่สบายๆ คดีต่างๆก็จบสิ้นแล้ว อันไหนผิดก็โดนลงโทษ อันไหนไม่ผิดก็ไม่โดน เหลือคดีใหญ่คดีเดียวเท่านั้นเอง เมื่อถึงเวลานั้นลุงพลก็จะกลับมาเป็นคนที่ดังมากกว่าเดิม ถ้าคดีสิ้นสุดลง ลุงพลจะเป็นแมวก้าวชีวิต ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีข่าวลือเข้ามาต่างๆนานา ย้ายองค์ปู่จะมีปัญหาเรื่องนู่นเรื่องนี้ ฝั่งตรงข้ามเอาไปเล่น เวลาเขาย้ายพวกคุณก็มีปัญหากันอีกแล้ว เวลาอยู่ตรงนั้นพวกคุณก็มีปัญหา ก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พวกคุณทำมันคืออะไร ความสะใจหรือว่าความถูกต้องกันแน่ ผมไม่เข้าใจ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นความสะใจที่พวกคุณทำกันสำหรับการย้ายน่ะ ย้ายครั้งนี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ไปพูดอะไรเยอะแยะ เมื่อคืนน่ะได้ฟังหลวงธรรมลงมาตรัสหลายๆอย่าง แต่บางคำอ่ะผมก็พูดไม่ได้ แต่พูดให้ฟังคร่าวๆ ส่วนลงลึกรายละเอียดนั้นเป็นความลับระหว่างลุง พระอาจารย์ ปู่เป็นความลับ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามจะเอาไปวิเคราะห์ตีข่าวมั่วๆกันอีก ให้ FC ทุกคนเชื่อมั่นและศรัทธาว่าการย้ายองค์ปู่ครั้งนี้บอกเลยว่าดีแน่นอน ที่แปลงใหม่ที่จะย้ายไปน่ะดีแน่นอน ยังสงสารชาวบ้านที่เขามีอาชีพนางรำที่เขารำกันแต่ไปอยู่ที่นู่นน่ะก็รำได้ผมกับย่าอาชิจะไปดูบ้านเช่าให้กับนางรำอีกที อาจจะรำแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เป็นได้ให้ FC ทุกคนสบายใจได้เลยเรื่องของการย้ายไม่มีอุปสรรคอะไรอยู่แล้วใครจะมากล้าคัดค้านอำนาจของศาลไม่ธรรมดานะเชื่อเลยว่าการย้ายครั้งนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นให้ FC เข้าใจในการย้ายในครั้งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้นอยากให้ทุกคนสบายใจกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นภายในภาคหน้ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ในการขนย้ายองค์ปู่ปริจิตรผมเชื่อว่าใครๆหลายคนคงน้ำตาไหลในวันนั้น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วพระอาจารย์พลได้พูดไว้ดังนี้ครับเมื่อคืนพระอาจารย์พลได้ถามปู่ว่าอะไรจะเป็นยังไงให้จับตาดูภายในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมใครจะเป็นยังไงก็จะได้เห็นของจริงแล้วคราวนี้ปิดไม่มิดแล้วส่วนปู่ปริจิตรเราไม่ต้องห่วงเพราะปู่ปริจิตรท่านพ้นแล้วบริวารท่านขึ้นแล้วจะไปอยู่ตรงไหนบางคนบอกว่ากลัวปู่เจ็บอันนี้นะไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราไม่ได้ทำพิธีเชิญท่านขึ้นร่างสังขารตอนนี้ปู่ยังไม่ได้อยู่ในร่างปูนปั้นเรายังไม่ได้ลงสีเราไม่ได้ทำพิธีอัญเชิญอะไรตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาเห็นว่าหลายๆท่านหลายๆคนมีความรู้สึกเศร้าแต่พระอาจารย์ดีใจด้วยซ้ำไม่ต้องเศร้าไม่ต้องกลัวว่าปู่จะเจ็บหรืออะไรเราทำพิธีถอดถอนก่อนเท่านั้นเองแล้วก็เปิดธรณีใหม่คราวนี้ถ้าที่ใหม่ท่านพร้อมจะไป จะไปแบบง่ายทุกอย่างมันจะลงตัวด้วยดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องปู่หรอกห่วงเรื่องมนุษย์เราดีกว่าว่ามนุษย์จะเป็นยังไงภายใน 1-2 เดือนอะไรที่เคยปกปิดอะไรที่มิตรแท้มิตรเทียมมันจะออกมาเยอะเลยแม้แต่พี่น้อง น้องแท้ก็โผล่ออกมา สุดท้ายวันนี้อาจจะถูกกับคนนี้อยู่ วันต่อไปอาจจะทะเลาะกันเองอีก ซึ่งไม่นานหรอก ตอนนี้น่ะ หลายคนที่ ยังมีอะไรที่ปกปิดอยู่ มี ผู้หญิงหนุนหลังอยู่ เราเห็นหมดแหละ เรายังไม่พูดอะไร เราให้กรรมทำงานดีกว่า ให้สิ่งที่ถึงเวลามันจะออกมาเอง ไม่ว่าจะเป็นใครต่างๆนานา เชื่อมั่นในเรื่องของกรรมเถอะ ทำดียิ่งได้ดีแน่นอน ทำให้ดียิ่งได้ไม่ดีแน่นอน ความคืบหน้าพระอาจารย์พลได้พูดไว้ดังนี้ คือพระอาจารย์ดูแล้วหลับตาเห็นภาพ มันไม่ใช่อะไรที่น่ากังวล สำคัญที่ว่าเวลาเขาจำกัด เราก็ต้องไปบอกทางเขาก่อน พระอาจารย์คิดว่าสามารถอธิบายให้ช่างตั้มเขาได้ ต้องหารถขนเพิ่ม รถเครน เวลายก ยกทีเดียว แฟนคลับบอกว่า ถ้าปู่ไปสถิตอยู่จำปาดง คงจะดังยิ่งกว่ากกอกนะเจ้าคะ พระอาจารย์คิดว่าที่ผ่านมาเป็นบททดสอบในการที่เราจะได้ของศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าจะไปได้ง่ายๆ คือไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เส้นทางรวยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่มี ยิ่งท่านบารมีสูง ก็ยิ่ง บททดสอบสูงมาก อันนี้คือเป็นบททดสอบ ถ้าสอบผ่านท่านก็ จะไปกับเราด้วยดี ถ้าสอบไม่ผ่านมันก็จะมีอันเป็นไป อันนี้ก็สะบักสะบอม สอบครั้งนี้สะบักสะบอมทุกราย บางคนห่อเหี่ยวจิตใจ พระอาจารย์ไปเห็น จิตใจของคนที่เขาศรัทธาจริงๆ เห็นภาพก็ร้องไห้ แล้วพระอาจารย์ก็นั่งคิดอยู่ว่าจะให้ถ่ายไหม แต่อาจจะให้ถ่าย ไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว ถ้าเราไม่ถ่ายคนอื่นก็แอบถ่าย เราไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายนี่ ถ้าย้ายไปน่ะก็ ไปทำให้ถูกต้อง เราอุทธรณ์ได้ 30 วัน พระอาจารย์คิดว่าเราช่วยท่านแล้ว ก็ช่วยให้ถึงที่สุด วันนี้ที่จัดงาน พระอาจารย์นึกถึงวันที่ทำพิธีอัญเชิญปู่ลงวันนั้นก่อนที่จะสร้างร่างสังขาร วันที่ 10 ธันวาคม 2563 พอมาวันนี้มันทำให้เรานึกถึงวันนั้น ความคืบหน้าพระอาจารย์พลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้างานทางนี้เสร็จเร็วก็คงจะได้ไปที่ลานปู่ปริจิตรเพื่อที่จะไปทำพิธีเหมือนกับถอดถอนเพื่อที่จะทำการโยกย้ายเพราะว่าเห็นว่าให้เวลา1 เดือนถ้าป้าได้ดูไลฟ์นี้ก็ให้เตรียมสถานที่ไว้คิดว่าน่าจะได้ไป จะเร็วจะช้าก็ต้องไปก่อน ในเรื่องของการขนย้ายพระอาจารย์ก็ต้องไปเห็นเราต้องดูสถานที่ก่อนว่าท่านน่ะจะให้ลงตรงไหน ไหนๆก็ช่วยปู่แล้วเนาะ เราต้องดูก่อนว่า ทีมที่จะเอาไปถ้าทำเหมือนที่ตัวอย่างก็เอาไปได้ อันนี้ เบาคือไม่หนักมากเพียงแต่ว่าทำโครงเหล็กที่ยึด ไม่ให้ขยับช่วงเวลาที่เรา เอามาวางใส่รถต้องมีตัวยึดเหล็กไม่ให้ขยับเพราะว่า มันเชื่อมได้จะยาวแค่ไหนก็ไปได้ เหมือนองค์สีเขียวที่อยู่ในเจดีย์อยู่ในถ้ำ ไปดูองค์แรกก็ได้ องค์สีม่วง องค์จรจักรอันนั้นน่ะก็ถูกตัดหางพระอาจารย์ให้แก้เขาใส่หางผิด ให้แก้เอาหางลงเราก็เห็นว่าช่างเขาจะแก้ปัญหาแบบไหน เขาใช้สังวาน เพิ่มปิดไปเลยไม่เห็นรอยต่อโอกาสที่พระอาจารย์กับปู่จะได้อยู่ด้วยกันไม่ง่าย พระอาจารย์ลองถามดวงธรรมวันนั้น ช่างทีมที่อาสาผ่านคือแบบว่าทำงานผ่านทีแรกนึกว่าจะได้เอาทีมงานวัดไปเพราะว่ามีคน มาอาสาแล้ว วันต่อมาจึงมารู้ว่าคือช่างตั้ม รถขน มันไม่ยากหรอก